สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้เดี๋ยวผมพาพี่น้องมาดูฝูงวัวเฟรมใหญ่นะครับลูกกระทบของลุงเหลือนะครับลุงเหลือสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับลุงแนะนำตัวสักหน่อยลุงชื่ออะไรครับ
ชื่อเหลีย
ครับมีเบอร์โทรไหมลุงฝากเบอร์ก่อนเลยเอา
เบอร์โทร
จำได้ไหม
ลงท้ายไหม ไม่เคยโทรไม่เปลี่ยนข้องเดิม
จำไม่ได้เนี่ยอ่ะจำไม่ได้เดี๋ยวฉันลงให้ทีนึงมาลุงมาพามาดูงัวสักหน่อยปีที่แล้วไปถ่ายของลุงไอ้กลางทุ่งนานะลุงเนาะ
กลางทุ่งนาเนี่ย
ปีนี้เหลืออยู่กี่ตัวครับลุง
เหลืออยู่11ตัว
11ตัว
ที่แรกวันที่3ของเขา2
ครับอ๋อมีคนฝากเลี้ยงได้เนี่ย
นั่นเลย
ของลุงนี่ถ้าเกิดพี่น้องสนใจฝากเลี้ยงได้ไหมลุงไหวไหม
โอ้ยไหวดอกตัวนี้ยอมแล้ว
ไม่ไหว ครับ
วิ่งรุ่มตะลุบตะคานที่ตายแล้ว
<laughs> ตามงัวไม่ทันเนี่ย
นั่นดิ
ครับแล้ววันนี้เชิงมีแบ่งพี่น้องไหมลุงมีสักตัวไหม หรือว่าแบ่งได้
ก็ได้อยู่
ได้อยู่เนี่ย ไหนลุงอ่ะลุงพาดูสักหน่อยครับ
นี่แล้วตัวนี้
ครับตัวไหนลุงพอต้นๆของลุงเป็นพวก เฟรมใหญ่เนอะลุงเนาะ
นั่นดิ
ครับ ตัวไหนลุงตัวอยู่ข้างหน้านี่เนี่ย
นี่ตัวหนึ่ง นี่ตัวหนึ่ง
อ๋อ ตัวนี้ทับไปยังลุง
ตัวไหนนะ
ตัวนี้นะครับไอตัวที่จะแบ่งได้เนี่ย
ทับแล้วเขาว่าทับแล้วทับมาแล้ว
ลุงต้อนออกมาเชิง ข้างนอกจังหน่อยครับลุง
ไป
ใหญ่คันเนาะลุงเนาะตัวนี้ สูง150ไม่ขาดเนาะ
ขาดดอก
ครับ ตัวนี้ลุงจะแบ่งกี่บาทครับเนี่ย
ไหนนะ
ตัวนี้นะครับ
28,000
28,000
นี่ดิ
ไอ้28,000นี่คือราคาขายเลยหรือว่าต่อรองได้ลุง
ค่าขายเลยแหละเอาค่าเลี้ยง1,000
ครับ หมอลุงซื้อมาเนี่ย
ซื้อมาพันไอ้27,000ไม่ตัวเล็ดดอก
อ๋อซื้อมา27,000ตำนงตำนี้เหรอมีหนึ่งไม่ลุง
ไม่มี
ไม่มี
นั่นดิ
คือรับประกันให้เนาะรับประกันตำนี้สากลเนาะ
ไม่มีหรอกขาทุกขา
ครับ ถอนไม่มี
ไม่มีขาที่ข้างสุดก็ไม่มี
ครับ ได้ลูกจักตัวอย่างลุงในตัวนี้
ยังงัวยังงัวสาวอยู่ติ
หัวสาวเพิ่งทับไป
นั่นดิ
ประมาณกี่เดือนลุง
เขาบอก แต่มานี่มันถึง2 เดือน3 เดือนไปเลยวะ
อ๋อลุงมาเลี้ยง 2-3 เดือนแล้วจะขอค่าเลี้ยงแค่1,000
นั่นดิ
เดียว อ๋อถ้าใครมาชอบเดี๋ยวผมเอาปักมุดลงให้เนาะครับตัวนี้ทับแล้ว
เอาค่าเลี้ยงแค่เดินตาม1,000เดียวเท่าแหละซื้อมา27,000
ครับ ก็คือว่าเขาทับมาแล้วแต่ว่าเองยังไม่ได้ล่วง
นั่นดิไม่ได้ดู
ครับ ครับแล้วตัวอื่นล่ะลุงไอ้ตัวนี้เหรอ ตัวข้างหน้านี่เหรอเลี้ยงลูกอยู่น้อยอยู่เนี่ย
ไหน
ตัวนี้นะครับ
ตัวนี้ท้องเลยหัวสาวด้วยนี่
หัวสาวท้องแรกเนี่ย
นี่นี่หัว
ครับ
ตัวหูยาวน่ะ หัวอีนู่นน่ะ
อ๋อไหนลุงตัวข้างหน้านู่นเนี่ย
นั่นดิ
อ่ะเดี๋ยวลุงพาดูจังหน่อยครับ อันนี้ลูกคอกหรือว่าซื้อมานี่ลุงตัวนี้
ซื้อมาบ้านเมียรวยแหละ
ครับ
ท้องหลายเดือนเลย2 เดือนหวยรวยเดี๋ยวทับนี่
อ๋อพ่อมันเป็นไอ้
บามัน
ทับบามันเนาะ
นั่นดิ
ครับลูกกระทบตัวนี้ถ้าแบ่งนี่แบ่งได้กี่บาทนี่ลุงเนี่ย
โอ้หลายบาท
ตัวแดงเนี่ย
หลายบาทกันด้วยตัวนี้มันงามเลย
มันเชิงสวย
จะลอง30,000เนี่ยเขาตัวได้เท่าไรก็ช่าง
อ๋อลุงอยากได้30,000 แต่ถ้าใครชอบก็ตัวเอาทับไปแล้ว
นั่นดิ ทับแล้วท่าน
ทองไปแล้วเนาะ
ท้องแล้วถ่ายคนเจ้าของงัวน่ะ
ทับปลามันหูสั่นเนาะ
ทับบามันหูสั่น
ครับ มัน ชนไม่ลุงเนี่ย
ไม่ชนดอก
ตอนดูรายละเอียดให้พี่น้องดูจังหน่อยได้ไหมครับลุง
เอาตอนดูเลยไม่ทำอะไรดอก
ตัวอื่นไม่มีดีดดอกเนาะ
ไม่มี
ครับ มาเดี๋ยวลุงพาดูจังหน่อยมา
เนี่ยก็ทำมามันเนี่ยนี่แหละ
ครับ แต่ตัวนี้เชิงติดบดเนาะ โค้งใหญ่เนาะลุงเนาะ
มันบดแล้วมัน พันไปพันบาทินมาก
ครับมันติดบาซินเชิงออกลูกกระทบเนาะแต่ว่าโค้งใหญ่ดีตัวนี้ ท้องจะกี่เดือนแล้วลุงเนี่ย
ตอนมันกิน จักเดือนคือรวย
มาทับกี่เดือนแล้วครับถึงกี่เดือนแล้วครับพี่ อ๋อ6-7 เดือนแล้ว ครับ
หยุด
ใกล้เต็มทีแล้วเนาะอีก2-3 เดือนเนาะ
อย่าดื้อ หยุด
ตัวนี้ก็ไม่มีตำหนิอะไรเนาะลุงเนาะ
ไม่มี
ครับ ถ้าใครชอบก็มาต่อมาดูมาต่อเอาเนาะถ้าใครอยู่ใกล้ๆเนาะลุงเนาะ
นั่นดิ
อย่างตัวอื่นเราลุงพาดูตัวอื่นจังหน่อยเด้อ
หมดแล้วทีนี้
ครับ
สองตัวที่นี่แหละ
ไอ้ตัวที่ตั้งใจอะนะที่แบ่งได้แต่ถ้าไอ้พวกนี้เหรอถือหรือว่าราคาตรงกันก็แบ่งได้
นั่นดิ อันนี้ เอาไว้ก่อนเลยวันนี้
ครับเอาไว้ก่อน
ตัวนี้ก็เพิ่งออกลูกนี่
อ๋อมันเพิ่งออก แต่แม่นี่เชิงหนาดีเนาะลุงเนาะ
นี่ตื้อมาแต่นู่นแหละที่คิว
ครับ เชิงหนาดีแม่นี่เอาลุงพา
ลูกมันได้แค่6-7 เดือนเองว่าจะตายทำนั้น
ตัวไหนลุง
นี่แหละลูกมันตัวน้อย
ครับ
มันไม่ได้ถ่วงรถเลยล่ะ
อ๋อมันคลอดก่อนกำหนดเนี่ย
นั่นดิ
แต่แม่นี่ของลุงเชิงหนาดีเนาะ
ก็ลูกอีกลูกตัวของไอ้รวยนี่แหละ
ครับ
เดินไปแน่
ตัวอื่นละลุงพาชมจังหน่อยเถอะครับพาชมตัวอื่นจังหน่อยเด้อลุง
ไปไหนแล้วทีนี้
ของฝูงลุงมีตัวไหนเด้อ อันนี้ก็สาวน้อยเนี่ย
ของเขาดอกตัวนี้
เขาฝากเลี้ยง
นั่นดิ
ครับ นี่เหรอลุงใช่ของลุงไหมตัวนี้ใช่
ไอ้ดอก นี่มูนี่ มูยืนหันหลังมานี่
อ๋อนี่ของวัวสาว
วันเสาร์
ครับแล้วอย่างเวลาลุงทับลุงไปทับตั้งไหนที่นี่
นี่เด้
ของลุงรวยนี่อ๋อ ค่าทับจะกี่บาทครับที่นี่
500
500โอ้ไม่แพงกันเองเนาะ500เนาะ
นี่
ครับ
ตัวนี้ก็ซื้อมาจากนู่นเนี่ยเขามาซื้อมาให้
ตัวไหนลุง
ไอ้เท่ซื้อมาจาก บ้านหนองหอยน่ะ
อ๋อมาจากหนองหอยเนี่ยตัวไหนลุง
นั่นดิ นี่ มันท้องมาแล้วเขาเดือนหนึ่งนี่มันได้จักเดือนหรือรู้นี่2 เดือน 3 เดือน 4 เดือนไปแล้วว่า
อันนี้ลุงเอามานานอย่างตัวนี้
ถึงแล้วว่า3 เดือนนี่
ของลุงมีแต่เฟรมใหญ่ๆเนาะ
หมูนั้นหมูเก้าก็ขายมาได้หมูอีตัวหมูเลย
ครับอ๋อหมูปีกายเนี่ย
มัน ผอมพูดอันนี้มันผอม เลยมันลูกหลายตัวนะเลยขายเปลี่ยนใหม่เปลี่ยนอะไรนี่มา
มีแต่หัวสดๆที่นี่
จ้ะ
ครับ ลุงนี่เลี้ยงมาทั้งหมดกี่ปีแล้วลุงตั้งแต่เลี้ยงมาเนี่ย
ตั้งแต่อายุ15 ปีแล้วนี่67แล้วคิดดูเถอะ
ตั้งแต่15
นั่นดิ
โอ้เลี้ยงมาเป็น50 ปีแล้วนะลุงเนาะ
นู่นแล้วเลี้ยงมาที่นู่นเลี้ยงหน้าของอาวเลี้ยงมากัน
ครับ
เลี้ยงหน้ามาสิเบิ้ง10 ปีก็ให้ตัวหนึ่งคนเบิ้งก็ไม่ให้
เอ้าเนี่ยแต่ก่อนนะ
เลี้ยงฟรีเลย
อ๋อ แต่ที่นี่ถ้าไอ้พวกลูกอยู่ในท้องก็จะดีหน่อยนะลุงเนาะเพราะว่ามันทับ
ดี
brahman เนาะ
นั่นดิ
ครับทับ brahman มา
ประมาณ แต่ตัวนี้ทับงัวแดงเป็ดเขาบอกตัวนี้
ตัวไหนลุงตัวเนี้ยนะ
นั่นดิไอ้ที่มันบอกว่าถ้าไม่เป็นอีก ได้ดีเลยแหละแกเหมือนกันว่าตัวนี้
ครับ มีแต่เฟรมใหญ่ๆเนาะของลุงเนาะ เฟรมใหญ่ดี
เดี๋ยวนี้งวงรุ่นนี้มันขายดีไหม
ไหนลุง
ไอ้ตัวผู้รุ่นตัวผู้นี่
ตัวผู้มันก็ ราคาต่ำลุงเอ้ย อันนี้ก็ได้ไม่ถึง 15,000 ดอกเนี่ยตัวผู้นี่ ได้ประมาณ 13,000 14,000 กันนะเต็มที่นี่
นั่นแหละจงไว้งี้แหละ
ครับ ตลาดมันก็อืดเถอะลุงเอ้ยช่วงนี้ แต่ตัวผู้อย่างว่าเนาะถ้าตัวเมียมันยังพอออกลูกได้เนาะ
เนี่ย นั่นดิ
ตัวผู้ก็ไปสายขุนอย่างเดียวเนาะ อันนี้วัวอายุจักปีเราลุงปีกว่าได้ยังไงตัวผู้น้อยเนี่ย
ที่นี่เอาเคียววางไว้เขาทางไหนเว้ยทีนี้
ถึงเวลาลุงก็ไปเกี่ยวหญ้านอนเนี่ย
เดี๋ยวเข้าไป
เกี่ยวหญ้ามาเสริมข้างนอกเนี่ย
นั่นดิ
ครับ ส่วนเบอร์โทรลุงจำไม่ได้เนาะ เบอร์โทรลุง
จำได้แต่ท้าย46
เดี๋ยวฉันเอาลงให้ลุง ครับ มาลุงยืนข้างหน้าขอสัมภาษณ์ขอความรู้สักหน่อยอย่างลุงเลี้ยงมานานๆนี่ มันดีไหมเลี้ยงวัวมานานๆถ้าไม่เจ็บไม่ป่วย
ดีถ้าไม่ป่วยไม่เจ็บนี่ นั่นเด็
ครับ แล้วอย่างลุงเนี่ยจะเลี้ยงต่อไหมราคาต่ำๆอย่างไรคิดว่า
ก็จะเลี้ยงพอไปได้ไปเลยแล้วไอ้เลี้ยงอย่างนี้แล้ว
อ๋อ
<laughs> เลี้ยงไปเรื่อยๆกินว่า ไปไม่ไหวเนี่ยจริงละ
ครับ ก็พอกินได้กินได้อยู่ก็มันว่าเถอะนะ
นั่นดิ พอได้กินได้อยู่กับมันนี่น่ะ
ครับ ถ้าช่วงแพงๆหน่อยอย่างไอตัวนี้ก็แม่เนาะ 4-5 หมื่นเอาลุงเนาะ
นู่นแหละ
เนาะใช่ไหมดิลุงใช่ตัวที่แบ่งได้ไหมตัวนี้
ใช่ ตัวนี้เลยนี่
ครับ ตอนนี้ก็ ประคับประคองไปก่อนเนาะลุงเนาะ
นั่นดิ
ครับแต่ของลุงมันมีแต่เฟรมใหญ่ดีลุงเนี่ย มีแต่ตัวเฟรมใหญ่ดี ลุงชอบแบบไหนบวกแบบไทยๆไม่ชอบตะเขานี่
ชอบดอก
ชอบวัวเฟรมใหญ่มาเถอะนะ
ถ้างัวก็เดี๋ยวนี้ชอบบะมันเนี่ยตอนนี้บะมัน
อ๋อเดี๋ยวนี้ชอบ brahman
นั่นดิ
เอา brahman ใส่เอาเนาะ
นั่นดิ
พวกไอเวลาเจ็บป่วยดิลุงทำไงเวลางัวเจ็บป่วยตามหมอหรือว่าลุงทำเอง
หมอดิให้หมอมาดูแลให้
ครับมาทีนึงจะกี่บาทละลุง
ตามแต่ เป็นมากเป็นน้อยอันนี้บอกไม่ถูกดอก
ครับขั้นต่ำเหรอคร่าวๆเหรอ
ขั้นต่ำกว่า500 กว่าบาท
โอ้ก็หลายบาทคันเนาะ
หลายบาทขันแล้วก็ฉีดยา อย่างขี้เลขี้ไรก็2 เข็มซ้อนนั่นดิ
ครับ 400-500
นั่นดิ
แล้วไอ้พวกเฟรมใหญ่ๆพวกลูกกระทบแบบของลุงนี่มันเจ็บป่วยบ่อยไหมลุง
ก็ ไม่ค่อยบ่อยดอก บางทีเป็นวัน2 วันมันไข้
ครับ
แล้วก็หายเอง
ปีหนึ่งนี่กี่ทีหรือบางตัวก็ไม่ป่วยเลย
บางทีก็ไม่ป่วยเลยเลย
ครับก็ไม่เท่าไรเนาะการเจ็บป่วยเนาะ
นั่นดิ นั่นดิ
ครับการเจ็บป่วยก็ไม่เท่าไร
แต่ว่ามันจะเจ็บจะป่วยตอนหน้าฝนเด้อ
หน้าฝน
นั่นดิ
หน้าฝนนี่มีปัญหามากหน่อยเนี่ย
นั่นดิมันบอกว่าคอกมันจะแช่อะไรกันเนี่ยตีนเปียเบื้องไอ้เบื้องนี้นะ
อ๋อแต่หนาแรงหนาอะไรก็ไม่ค่อยมีโรค
มันค่อยมีโรคดอก
ครับ
เว้นแต่ไข่
อ๋อไข่
มันเคยไข่3 วันเบื้อง
ก็ฉีดยาก็หาย
บางทีก็ไม่คิดดอกปล่อยมันหายครบ3 วันก็ดีของมันเอง
เอ้านี่ลุง
นั่นดิ
อ๋อมันก็ไม่ได้ยุ่งยากเท่าไหร่เนาะ
ก็ไม่ยากเท่าไรดอก
ครับ 50 กว่าปีนี่เจอประสบการณ์อะไรนักๆหนึ่งลุงเจอปัญหาอะไรนักๆหนึ่ง
ก็ไม
ถามจักหน่อยลุง่
เห็นเจออะไรนะ
มีไหม
ตามเลี้ยงวัวไปอย่างนี้แหละ
ก็มีแค่เจ็บแค่ป่วย
นั่นแหละตามหน้าฝนก็ไปฝนตกก็แข่งฝนไปงั้นแหละ
ครับ
เกิดค่ำกินมืดบางทีมันตกมืดคืนมืดวันไม่หยุดสักทีเนาะ
แต่ลุงไม่ได้ไปทำอาชีพอื่นมาสินะ
ไม่ทำแต่นา
อ๋อทำแตนา ก็ยังพอได้กินได้อยู่ไปนะลุงเนาะ ครับได้กินได้อยู่ส่วนไอพีการ์ดเบอร์โทรเดี๋ยวผมว่าลงให้ลุง แต่โทรศัพท์ลุงมันไม่ค่อยดีเนาะ
ที่ตอนนั้น ที่ถ่ายไปตอนนั้นเนาะมีคนโทรมาจากบางลางแหละยังขายตัวเดียวขายไหมวะผมก็ไม่ขายดอกวะ
ครับ ตอนนั้นลุงว่าจะละไม่ใช่นี่ลุงหรือลุงเจ็บขาตอนนั้น
ทำไมยังรู้ว่าจะ ฮะ ไหนนะ
ตอนที่ปีกายนะ
มันปวดขานี่แหละนี่กินยามึง
ครับ
มันโทรมาว่าตัวสองตัวไม่แบ่งขายนี่วะอ้วนไม่แบ่งดอกเลยว่านี่
ถ้าตัวที่ยังไม่ทันแบ่งเขาชอบนี่พอได้ราคานี่ขายไม่ลุงนี่ทางนั้น
ถ้าได้ราคาดีๆก็ขาย
ขายถ้าถูกใจอะเนาะ
นั่นดิ
ครับ แต่แม่นี่ก็สวยดีนะแม่ขาวนี่นะฉันว่านี่นะทรงมันหนาดีลุง
ลูกมันมาอยู่ด้วยลูกมันได้2 ตัวนี่แหละ
ครับเนี่ยนะทรงหนาดีงัวตัวนี้นะ
มันไม่รู้ค่อยผอมนักงัวทีนี้
เนาะ ทรงมันดีเนาะลุงเนาะ
บามัน
มันบามันเนาะ
นี่งัวมาจาก อะไร เนาะทั้งกรุงเทพเลยนะครับ
ถ้าคนหาแม่บล็อกไอ้ตัวนี้แหละดีเลยแม่นี่ เชิงหนาดี แต่ถ้าเป็นแม่แบบลูกกระทบแบบนี้ถ้าใส่ brahman จะดีเพราะมันจะสวย
เอ๊ะ
ครับ ลุงสวย
ลูกกินนมมันเป็นงี้เด้ นี่ก็เปลี่ยนเข้ามา <laughs> วิ่งหนีเป็นอาทิตย์2 อาทิตย์นี่
อ๋อถ้าตัวไหนไม่ดีคือลุงก็เปลี่ยนเอาถ้าตัวดีไว้
นั่นดิ
อ๋อเอวขายออกไป
ขายไป
ครับถ้าใครมาซื้อลุงนี่ก็คือได้ของดีแน่นอนอ่ะเนาะ
เอางัวขาวมานี่อาศัยทำใจเอาเดี๋ยวปีหน้าอีก2 ปีก็มีลูกถ้า
ครับ
แต่งัวอาศัยเอางี้ดิ
ครับ ถ้าพี่น้องสนใจก็เดี๋ยวค่อยโทรหาลุงเนาะลุงเนาะ
งัวเท่ามีตัวเดียวอีแดงนี่แหละนี่
ครับ
ลูกมันจักตัวรู้ดิ
ถ้าเขาเหมามดได้ไหมลุงยกฝูงเนี่ยถ้าถูกใจเนี่ย
ว่าถ้าถูกใจถ้าแพงเอาเลยแหละไม่รอแล้ว
<laughs> ขายเลย
<laughs>
โอเคครับลุงเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวลงคลิปให้ประมาณนี้นะลุงเนาะลุงก็ค่อย
รอเวลามานานได้แล้ว ใหญ่อย่างคักแล้วนี่ท้อถอยแล้ว
รับโทรศัพท์อีกทีเนาะลุงเนาะวันนี้ขอขอบคุณลุงมากครับผมลุงครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมาก สวัสดีครับ